สมาชิกท่านใดมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ครับถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นชอบนะครับครับขอเชิญเลขาธิการอ่านรายชื่อคณะกรรมาธิการครับ
สิบสี่ คณะกรรมาธิการการแรงงาน หนึ่ง นายกำพลทองชิว สอง นางสาวจารุณีฤกษ์ปาณี สาม นายจิรศักดิ์ชูความดี สี่ นายชินโชติแสงสัง ห้า นายเทวฤทธิ์มณีฉาย หก นางนงลักษณ์ก้านเขียว เจ็ด นายนิรุตติสุทธินนท์ แปด นางประไมหอมเทียม เก้า นายพิบูลอัตหฤหันปราการ สิบ นายแลดิลกวิทยรัตน์ สิบเอ็ด นางสาววิภาพร ทองโสด สิบสอง นายวิรัตรักพันธ์ สิบสาม นายสุภชัยกิติภูติกุล สิบสี่ นายสมภารพลศักดิ์ สิบห้า นายสมศักดิ์จันแก้ว สิบหก นายสาลีสิงห์คำ สิบเจ็ด พันตำรวจโทสุริยาบาราสัน และ สิบแปด นางอัจลาณระนอง